วันนี้เราเดินทางมาที่วัดหนองเรือฉะเชิงเทราครับ วัดแห่งนี้มีชื่อเสียงเรื่องของตำนานของลูกตุ้มปรอทดำโดยพระอาจารย์สุบิน วัดแห่งนี้จริงๆมีความสวยงามอีกหลายจุดนะครับ โดยเฉพาะโบสถ์ไม้แกะสลักที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ เป็นการรวบรวมงานฝีมือระดับครูจริงๆครับ ตั้งแต่จุดทางเข้าก็คือบันไดพญานาคคู่ ที่เป็นงานปูนปั้นประติมากรรมที่สวยงามมากละเอียดยิบจริงๆ ถ้าเราได้มีโอกาสมาเห็นและเดินรอบๆนะครับ จะเห็นว่าที่นี่ สวยสดงดงาม เป็นระดับครูเหมือนที่ว่าจริงๆนะครับ ตั้งแต่องค์พระด้านหน้า หรือแม้แต่บริเวณทางเข้าที่เห็นตรงนี้ เรียกว่าสวยมากครับ อึ้งจริงๆ ประทับใจมากๆ แต่ถ้าเราได้เข้าไปด้านใน ยิ่งงดงามไปกว่านั้นอีก เพราะว่าพระประธานที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับ เป็นส่วนที่เรียกว่าแกะสลักจากหิน และ องค์เทวดาในแต่ละอิริยาบถที่เราเห็นก็จะเป็นลักษณะของงานที่มีมิติ แกะสลักเป็นรูปนูนต่ำขึ้นมาให้มี มิติต่างๆ มีภาพต่างๆ มีอิริยาบถที่แตกต่างกันออกไป สังเกตดูนะครับว่าในมือหรือในพระหัตถ์ของเทวดาก็จะมีการถือสิ่งของต่างๆที่แตกต่างกันไป นั่นยิ่งทำให้เราเชื่อว่าที่นี่เหมือนกับเป็นแหล่งรวมความมูหรือสายมูที่จะต้องมาขอพรจากจุดต่างๆ บริเวณต่างๆ ภายในของพระอุโบสถแห่งนี้ ลองดูสิครับว่าอย่าง องค์ของ เทวดาอารักษ์แต่ละท่านเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปกล้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปดอกบัว เทวดาแต่ละองค์แต่ละรูปนะครับ ก็จะมีกริยาอิริยาบถที่แตกต่างกันไป แต่ อย่าลืมนะครับ ถ้ามาในอุโบสถแห่งนี้แล้ว อย่าลืมตามหาเทวดาที่ถือพานใส่ลูกตุ้มปรอทดำ เพราะว่าลูกตุ้มปรอทดำเป็นลูกตุ้มที่ไม่สามารถที่จะไปเช่าบูชาที่ไหนได้ เนื่องจากไม่ได้ทำขายหรือทำบูชา ฉะนั้นจึงต้องมาจุดอธิษฐานตรงนี้ครับ ขอพรจากลูกตุ้มปรอทดำจากเทวดาทั้งสองท่าน แล้วอธิษฐานเลยครับ เชื่อว่าจะทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย รอดพ้นจากคุณไสยมนต์ดำต่างๆ และที่สำคัญโชคลาภเงินทองการงานขอพรตรงนี้รับรองครับได้แน่นอน ชมความงดงามตรงนี้แล้ว เมื่อออกมานะครับ ยังมีอีกจุดหนึ่งนอกจากเราจะเพลิดเพลินกับความสวยงามตรงนี้ อย่าลืมตรงบันไดพญานาคก่อนเราจะเดินข้ามพ้นผ่านกลับขึ้นรถ หรือไปจุดอื่นๆ อยากให้มาขอพรที่ลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์ขององค์พญานาคตรงบริเวณของบันไดนาคคู่ ซึ่งจริงๆเราเดินผ่านขึ้นไปแต่ก่อนกลับ อย่าลืมแวะมาขอพรจากดวงแก้วพญานาคที่อยู่ตรงบันไดนาคคู่ตรงนี้นะครับ ขอพรให้เราเฮงเฮงรวยรวยปังปัง ขอให้ความสำเร็จดลบันดาลให้เรามีแต่โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาจุดนี้เลยครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ที่นี่ยังเชื่อว่าเป็นจุดละสังขารของหลวงปู่สาวกโลกอุดรธรรม ซึ่งเป็นผู้ที่มาละสังขารบริเวณวัดหนองเรือแห่งนี้